โอ้ พร้อมพร้อมพร้อมกับสายฝนริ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 น สายฝนโปรยปลาย
ให้แม่ตะปูซอยนี่
ทำความสะอาดหมู่บ้าน ทำลาย <laughs> อีกคนทำความสะอาดทางใต้อีกคนก็ตัดทางเถิงแม่นว่าเล่า บ่เป็นหยังเฮ็ดไปโหลดเฮ็ดไปโหลด ปลายโปรยปลาย พูด โอ้ โอ้เด็กๆใช้รถเข็นลาก ทำความสะอาดหมู่บ้าน ทำลาย โอ้ พร้อมพร้อมพร้อมกับสายฝนริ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 น สายฝนโปรยปลาย
ให้แม่ตะปูซอยนี่ โอ้ที่15เด้อค่ะ
จ้า ให้
โอ้ที่15นะคะ
ตอนนี้เสียงในฟิล์มนะคะ ชนร่วมมือร่วมใจกันนะคะ พัฒนา ทำความสะอาดชุมชนทำความสะอาด ทำความสะอาดหมู่บ้านนะคะ ทำความสะอาดหมู่บ้าน ทำลาย <laughs> อีกคนทำความสะอาดทางใต้อีกคนก็ตัดทางเถิงแม่นว่าเล่า เออ ดูข้างล่างดูข้างล่างว่าตรงไหนมันสะอาดไม่สะอาดไปตัดทำไมข้างบนเนี้ยแถวเนี้ย ไปตัดทำไมชนร่วมมือร่วมใจกันนะคะ พัฒนา ทำความสะอาดชุมชนทำความสะอาด ทำความสะอาดหมู่บ้านนะคะ
ห้วยโนนเจริญ
เฮ้ยว่าหา อุ้ย น่ะ
บ้านห้วย
จ้า แหล่งเพาะพันธุ์นะคะแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย อ้าวขนส่งขนส่งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า เสียงบรรยายในฟิล์ม
ค่ะ
พัฒนาเหรอ
พัฒนาหมู่บ้าน
บ่เป็นหยังเฮ็ดไปโหลดเฮ็ดไปโหลด โอ้โห อีกคนทำความสะอาดทางใต้อีกคนกระตัดทางเถิงแม่นว่าเล่า เสียงบรรยายในฟิล์ม
ค่ะ
พัฒนาเหรอ
พัฒนาหมู่บ้าน
บรรยายในฟิล์ม ให้เขาบรรยายเอง <laughs> ไม่ต้องเว้าแย่เหรียญไม่ต้องเว้า เสียงบรรยายในฟิล์มเยอะแยะเลย ชนร่วมมือร่วมใจกันนะคะ พัฒนา ทำความสะอาด ชุมชนทำความสะอาด ทำความสะอาดหมู่บ้านนะคะ เสียงบรรยายในฟิล์ม
ค่ะ
พัฒนาเหรอ
พัฒนาหมู่บ้าน
สายฝนโปรย บ่เป็นหยังเฮ็ดไปโหลดเฮ็ดไปโหลด เสียงบรรยายในฟิล์มเสียงบรรยายในฟิล์ม ครับเสียงบรรยายในฟิล์ม ให้เขาบรรยายเอง <laughs> ไม่ต้องเว้าแย่เหรียญไม่ต้องเว้า เสียงบรรยายในฟิล์มเยอะแยะเลย
บ้านห้วยโนนเจริญ
เฮ้ยเว้าหา
บ้านห้วย
อุ้ย น่ะ
บ้านห้วย
จ้า ทำความสะอาดหมู่บ้าน ทำลาย อ้าวขนส่งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า แหล่งเพาะพันธุ์นะคะแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย
หมู่ที่15เด้อค่ะ
จ้า ให้
หมู่ที่15นะคะ
ตอนนี้เสียงในฟิล์มนะคะ ไป <laughs> พัฒนาชุมชนหมู่บ้าน แหล่งเพาะพันธุ์นะคะแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เสียงบรรยายในฟิล์ม
เด้ อค่ะ
พัฒนาเหรอ
พัฒนาหมู่บ้าน หมู่ที่15เด้อค่ะ
จ้า ให้
หมู่ที่15นะคะ
ตอนนี้เสียงในฟิล์มนะคะ
หมู่ที่15เด้อค่ะ
จ้า ให้
หมู่ที่15นะคะ
ตอนนี้เสียงในฟิล์มนะคะ ดูข้างล่างดูข้างล่างว่าตรงไหนมันสะอาดไม่สะอาดไปตัดทำไมข้างบนเนี้ยแถวเนี้ย นี่ไปตัดทำไมข้าง อ้าวขนส่งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า อีกคนทำความสะอาดทางใต้อีกคนก็ตัดทางถึงแม่นว่าเล่าปลายโปรยปลาย พูด โอ้ โอ้เด็กๆใช้รถเข็นลาก สายฝนโปรย บ่เป็นหยังเฮ็ดไปโหลดเฮ็ดไปโหลด เสียงบรรยายในฟิล์มเสียงบรรยายในฟิล์ม ครับเสียงบรรยายในฟิล์ม
เด้ อค่ะ
พัฒนาเหรอ
พัฒนาหมู่บ้าน
เสียงบรรยายในฟิล์ม
เด้ อค่ะ
พัฒนาเหรอ
พัฒนาหมู่บ้าน
ข้างบน ทำความสะอาดหมู่บ้าน ทำลาย
ห้วยโนนเจริญ
เฮ้ยว่าวหา
บ้านห้วย
อุ้ย น่ะ
บ้านห้วย
จ้า
บ้านห้วยโนนเจริญ
เฮ้ยว่าวหา
บ้านห้วย
อุ้ย น่ะ
บ้านห้วย
จ้า บรรยายในฟิล์ม ให้เขาบรรยายเองไม่ต้องเว่าแย่เหรียญไม่ต้องเว่า เสียงบรรยายในฟิล์มเยอะแยะเลย เออ ดูข้างล่างดูข้างล่างว่าตรงไหนมันสะอาดไม่สะอาดไปตัดทำไมข้างบนเนี้ยแถวเนี้ย นี่ไปตัดทำไมข้าง เออ ดูข้างล่างดูข้างล่างว่าตรงไหนมันสะอาดไม่สะอาดไปตัดทำไมข้างบนเนี้ยแถวเนี้ย นี่ไปตัดทำไมข้าง
หมู่ที่15เด้อค่ะ
จ้า